ขนอะไรขนไม้เหรอรถขนไม้เหรอ เปล่าครับ เปา <laughs> ให้เต้นอะไร เรียกดีๆไม่หัน เหมือลอยเจ้า จะจริงๆจะจริงๆเหรอ ไม่เอาดัมมันมาใส่เลยเปล่า แล้วคันนี้ เลยขนดินไม่ได้เยอะเลย ขนได้นิดเดียว ไปไหน แดดนะทางนั้น